รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐานทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
จังหวัดนครศรีธรรมราชเราได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย โดยเฉพาะหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มาร่วมในการจัดการศึกษาโดยตั้งให้งบประมาณในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้กศน.นะครับระดับอำเภอระดับตำบลและโดยเฉพาะ ห้องสมุด Co Learning Space
เราคาดหวังว่าเด็กๆจะคุ้นชินนะครับ แล้วก็เข้าถึงแล้วก็เรียนรู้จากโลกกว้าง จากภายในห้องเรียนนี้ครับ
เพราะที่นี่เป็นห้องสมุดประชาชนจังหวัด ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะครับ ก็จะมีผู้ที่มาใช้บริการที่มีความหลากหลายนะครับ
สำหรับจังหวัดนครศรีธรรมราชถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่มี 23 อำเภอนะครับมีพื้นที่กว้างขวาง เราได้นำ การจัดการศึกษาโดยสร้างแหล่งเรียนรู้โดยเฉพาะห้องสมุดประชาชนอำเภอทุกที่นะครับในจังหวัดนครศรีธรรมราชและกศน.ตำบลตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการในการกระจายแหล่งเรียนรู้โดยเฉพาะ Co Learning Space นะครับให้เป็นที่จุดรวม ของกิจกรรมต่างๆและนอกจากนี้เรายังกระจายไปถึงระดับตำบลโดยให้กศน.ตำบลเป็นจุดกระจายแหล่งเรียนรู้และเป็นจุด รวมกิจกรรมไม่ว่าจากการศึกษาพื้นฐานการศึกษาอาศัยและ โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายพิเศษนะครับที่จะต้องผู้พลาดโอกาสผู้ด้อยโอกาสผู้พิการและก็เด็กเร่ร่อนให้ไปรับบริการที่กศน.ตำบลในต่างๆและนอกจากนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชเราได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายโดยเฉพาะหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มาร่วมในการจัดการศึกษาโดยตั้งให้งบประมาณในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้กศน.นะครับระดับอำเภอระดับตำบลและโดยเฉพาะ ห้องสมุด Co Learning Space เราได้พัฒนาเครือข่ายมีส่วนร่วมซึ่งทำให้กลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ได้เข้าถึงกิจกรรมตามนโยบายของรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับในส่วนของครูของเรา ถือว่าเป็นนักรบนะครับในหน้าในการจัดการศึกษาเราครูขณะนี้ครูกศน.ทุกคนระดับ ตำบลเกาะติดตำบลนะครับแล้วก็เกาะติดกิจกรรมทุกพื้นที่ครูของเราสามารถ ตอบโจทย์ได้ว่าทำงานทุกวันแทบไม่มีวันหยุดแม้ทั้งวันเสาร์อาทิตย์เมื่อประชาชนต้องการผู้เรียนต้องการเราก็ต้องจัดกิจกรรมให้กับกลุ่มเป้าหมายโดยไม่กำหนดวันเวลาและสถานที่ครับ
ในส่วนของกศน.อำเภอเมืองก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการปรับนะครับเรื่องของอาคารสถานที่เรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับให้มีความหลากหลายนะครับโดยเฉพาะ ที่นี่นะครับ เดิมเป็นห้องสมุดประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งมีพื้นที่เยอะนะครับที่นี่ก็ประมาณ 1,759 ตารางเมตรนะครับซึ่งเป็นมีพื้นที่เยอะนะครับก็เลยผมเองนะครับก็ได้จัดที่นี่ครับเป็น สถานศึกษานะครับที่ให้บริการครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของห้องสมุดประชาชนจังหวัดซึ่งต่อมาในเรื่องของห้องสมุดประชาชนจังหวัดตรงนี้ครับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านกนกวรรณวิลาวัลย์นะครับก็ได้คัดเลือกของกศน.อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับเป็น1ใน5แห่งนะครับที่จะปรับปรุงนะครับเป็นห้องสมุดต้นแบบนะครับ ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบครบวงจรนะครับก็ Co Learning Space นะครับซึ่งภายในห้องสมุดนะครับเราก็จะมีมุมต่างๆนะครับที่ไว้สำหรับให้บริการประชาชนนะครับเพราะที่นี่เป็นห้องสมุดประชาชนจังหวัดซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะครับก็จะมีผู้ที่มาใช้บริการที่มีความหลากหลายนะครับก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็น เราได้นำเอาเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งที่นี่มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับซึ่งประชาชนก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้นะครับส่วนหนึ่งทางกศน.อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับโดยห้องสมุดประชาชนนะครับเรามีคอมพิวเตอร์นะครับ ไว้สำหรับให้บริการประชาชนในการที่จะมาสืบค้นข้อมูลหรือมาทำงานนักเรียนนักศึกษาก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ออนไลน์ตรงนี้ได้นะครับซึ่ง เราก็เปิดบริการตลอดทั้ง7วันทำการนะครับที่นี่ไม่มีวันหยุดนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาที่จะให้บริการประชาชนนะครับก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นมุมคอมพิวเตอร์หรือเราเรียกว่า Search Engine นะครับนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีในส่วนของมุม เพื่อการเรียนรู้มุมการทำงานมีห้องประชุมนะครับมีสถานที่ ฝึกอาชีพ1วัน1อาชีพนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับเราก็มี ในส่วนของที่ขณะนี้นะครับเราก็ทราบกันดีว่า โควิด -19 นะครับก็มีการระบาดนะครับสถานศึกษาก็บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะเปิดสอนได้นะครับในระบบ onsite นะครับเราก็ใช้ระบบออนไลน์นะครับที่นี่เราก็มี Master Studio นะครับใช้สำหรับการตัดต่อใช้สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์นะครับตรงนี้ก็จะมีครูของกศน.มีวิทยากรต่างๆนะครับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาจัดรายการนะครับผ่านทางระบบออนไลน์นะครับซึ่งส่งผ่านในระบบของ Facebook Live นะครับผ่าน OBS นะครับโปรแกรม OBS ตรงนี้ก็ ทางกศน.ก็ได้ดำเนินการในส่วนของตรงนี้ นอกจากนั้นก็จะมีมุมที่ให้สำหรับ คนที่มาห้องสมุดหรือมาใช้บริการที่นี่นะครับได้พักผ่อนก็มีมุมกาแฟนะครับตรงนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่ ผู้ใช้บริการก็สามารถที่จะ มานั่งรีแลกซ์พักผ่อนนะครับดื่มกาแฟแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยนะครับครับก็ นอกจากนี้ก็ยังมีห้องเรียนนะครับที่จะหรือห้องประชุมเล็กๆที่จะให้บริการประชาชนด้วย อีกส่วนหนึ่งนะครับทางกศน.อำเภอเมืองนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากภาคีเครือข่ายนะครับก็คือ หอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ได้ให้ในเรื่องของครุภัณฑ์นะครับเป็น ทีวีจอขนาดใหญ่นะครับไว้สำหรับที่จะให้บริการประชาชนที่จะมาจัดประชุมเล็กๆแล้วก็ถือว่ามาเรียนรู้นะครับในระบบออนไลน์ผ่านจอทีวีนะครับตรงนี้ก็เราก็มีระบบของ อินเทอร์เน็ตนะครับที่สามารถเชื่อมต่อกับทีวีจอขนาดใหญ่ตรงนี้เขาก็สามารถที่จะเอาโทรศัพท์มือถือมาหรือเอาโน้ตบุ๊กมาแล้วเชื่อมต่อนะครับเขาก็มาใช้บริการที่นี่ได้นะครับนั่นก็คือส่วนหนึ่งที่ภายในห้องสมุดประชาชนหรือใน Co Learning Space นะครับของกศน.อำเภอเมืองนะครับโดยห้องสมุดประชาชนจังหวัดนะครับ
ครับก็ทางหอการค้าเองเนี่ยเราเป็นภาคเอกชนนะครับแล้วก็เราอยู่ในตลาดของผู้บริโภคแรงงานนะครับก็มองในเรื่องของการพัฒนาคนในเรื่องของการเรียนเนี่ยจะเป็นการสร้างฐานของความสามารถแล้วก็ new skill ใหม่ๆนะครับปัจจุบันเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนะครับก็เทคโนโลยีเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเข้ามา disrupt ทุกวงการแม้กระทั่งการศึกษาเองเรา มองว่าในอนาคตเนี่ย <coughs> งานแห่งอนาคตเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้แห่งอนาคตเนี่ยก็ ต้องเข้าถึงนะครับแล้วก็เข้าใจด้วยว่ารูปแบบของอนาคตเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับก็ในส่วนหนึ่งที่เรามองเนี่ยเรามองว่าปัจจุบันเนี่ยอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลนะครับแล้วก็สิ่งความรู้ต่างๆเนี่ยสามารถเข้าถึงด้วยอุปกรณ์ เทคโนโลยีต่างๆสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ย ข้อมูลต่างๆเนี่ยอยู่ในบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับก็ ถ้าสมมุติถ้า นักศึกษาหรือนักเรียนรุ่นใหม่เนี่ยได้เข้าใจว่าจะสืบค้นข้อมูลแล้วก็หาความรู้ได้อย่างไรเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยคุ้นชินแล้วก็สามารถปรับตัวได้ในอนาคตเราคาดหวังว่าประโยชน์เนี่ยจะเกิดกับ เด็กที่กำลังศึกษาในช่วงนี้โดยเฉพาะในช่วงที่โควิดเนี่ยเข้ามามีบทบาทแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเรามั่นใจว่าเทคโนโลยีเนี่ยก็จะมีบทบาทและมีส่วนร่วมกับชีวิตประจำวันมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังเราอยากจะได้ทรัพยากรบุคคล แล้วก็ได้ทรัพยากรที่เป็นนักเรียนของกศนเนี่ยออกมาเติมเต็มนะครับแล้วก็สร้างเศรษฐกิจให้กับ ทั้งจังหวัดแล้วก็ประเทศ ก็สิ่งหนึ่งที่เราร่วมด้วยช่วยกันกับทางกศนเนี่ยน่าจะเป็นก้าวเล็กๆที่เราสามารถมอบให้ได้ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยคาดหวังอย่างยิ่งว่าน้องๆเนี่ยจะได้โอกาสแล้วก็จะได้ประโยชน์ต่อไปครับ
ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ คือเราเป็นอยู่ในกลางใจเมืองนะคะ แล้วก็บริการที่หลากหลาย นอกจากนี้เราก็มีเครือข่ายด้วยสำคัญที่สุดก็คือเครือข่ายนะคะ โดยเฉพาะนโยบายที่สำคัญของท่านผู้บริหารนะคะ ไม่ว่าระดับจังหวัด หรือว่าท่านผู้บริหารระดับอำเภอ ก็จะให้ความสำคัญกับเครือข่าย เราอยู่ได้เพราะเครือข่าย ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เหมือนกัน เครือข่ายของเราก็จะมีหลากหลาย แล้วก็กลุ่มเป้าหมายของเราก็จะมีที่หลากหลายด้วย เพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมก็ตาม หรือจัดพื้นที่ให้บริการก็ตาม เราจะจัดโซนให้บริการสำหรับกลุ่มต่างๆนะคะ โดยเฉพาะห้องสมุดประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเรามีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นดั้งเดิมก็มีอยู่ด้วย แล้วก็กลุ่มเป้าหมายใหม่ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่มันเป็นเด็กนักศึกษา โดยเฉพาะนักศึกษากศน ช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะคะ เราก็จะเน้นกิจกรรมที่เป็นลักษณะออนไลน์ ส่งเสริมการอ่านผ่านออนไลน์ กิจกรรมผ่านออนไลน์ นิทรรศการผ่านออนไลน์ หรือนิทรรศการที่เกี่ยวกับกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะคะ โดยเฉพาะนักศึกษากศน เราก็จะใช้ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ Co Learning Space หรือห้องสมุดประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละ เป็นที่บันทึกรายการอัดรายการ หรือว่าจัดทำคลิปวิดีโอส่งเสริมการอ่านอะไรอย่างเนี้ย นอกจากนี้เราก็จะแบ่งพื้นที่อะค่ะ พื้นที่ของเราก็จะแบ่งส่วนนี้จะเป็น learning zone ก็คือเป็นศูนย์ของเป็นเรื่องของการเรียนรู้ แล้วก็จะมีสื่อหนังสือ หนังสือพิมพ์ แล้วก็เทคโนโลยีในเรื่องของคอมพิวเตอร์ในการที่สืบค้นหาข้อมูล แล้วเรานอกจากนี้เราก็อีกโซนนึงก็จะเป็นเรื่องของครอบครัว แล้วก็แบ่งโซนให้ครอบครัวก็คืออาจจะมาทั้งคุณพ่อคุณแม่ลูกแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็จะจัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับครอบครัวนะคะอย่างโซนตรงนี้จะเป็นโซน relax zone พักผ่อน relax zone พวกนี้ก็คือจะเป็นพักผ่อนบางทีก็มาติดต่อราชการ หรือว่ามารอลูกลูกเรียนแล้ว มานั่งพักผ่อนผู้ปกครองอะไรอย่างเนี้ยบางทีเราก็จะมีกิจกรรมโดยเฉพาะที่เป็น set box อะค่ะ คือยกมาทั้งเซตทั้งเซตเลยหนึ่งกล่อง มันก็จะมีอย่างเช่น ฟักทองการบูน เหรียญโปรยทาน หรือว่าทำสายคล้องแมสระหว่างที่นั่งรอบุตรนะคะ
พอดีช่วงนี้นะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าผู้ปกครองนะคะคือจะมีความหนักใจนิดนึงกับการดูแลบุตรหลานในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะเพราะว่า ต้องมีหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็ได้เปิดรับบริการคือดูแลช่วยดูแล แล้วก็หากิจกรรมให้เด็กๆทำหรือว่าผู้ที่เข้ามาใช้บริการนะคะ โดยที่ว่าไม่ต้องเบื่อค่ะ แล้วก็จะเป็นการเหมือนรอผู้ปกครองตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ค่ะ ได้ความรู้แล้วก็เด็กก็จะ ได้เกิดทักษะค่ะ ได้เกิดทักษะในการเรียนรู้ นอกจากว่าในห้องเรียนแล้ว เด็กก็จะได้มาพบกับประสบการณ์ใหม่ๆค่ะที่ได้มาเรียนรู้กับห้องสมุด เราจะเปลี่ยนหมุนเวียนกิจกรรมอยู่ตลอดค่ะ เช่นเหมือนตรงนี้ก็มีถ้าเด็กโตหน่อยเราก็จะทำเป็นกิจกรรมเหมือนกับฟักทองหอมการบูนนะคะ ตรงนี้ก็สายคล้องคอแมสค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ต้องจำเป็นต้องใช้ ก็ถ้าเด็กเล็กๆอีกนิดนึงมาก็จะทำให้เป็นพวกเรียนโปรยทานอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเด็กจะได้เกิดสมาธิแล้วก็จะได้เรียนรู้ด้วยว่าเนี่ยเรียนโปรยทานนี้เขาทำทำไม เด็กจะได้เรียนรู้ว่าอ๋อทำแล้วเอาไปให้เขาก็จะได้บุญอะไรประมาณนี้ จะได้เรียนรู้ประเพณีวัฒนธรรมด้วย ในส่วนตรงนี้ในส่วนที่เป็นคนกศนนะคะ คืออยากจะฝากถึงผู้ปกครองนะคะ หรือผู้ใช้บริการตรงนี้ขอให้ไว้วางใจเรานะคะ ในเรื่องของความปลอดภัย ในเรื่องของความรู้ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมนะคะ เพราะตรงนี้เรามีกิจกรรมที่หมุนเวียนให้หลากหลายนะคะ ก็จะเป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองด้วยนะคะ ในช่วงเวลาทำงานค่ะ ก็มาฝากเราไว้ได้เลยค่ะ ตรงนี้ขอให้ไว้ใจกศน.อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
และอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซน Search Engine and Learning มันก็จะเป็นเกี่ยวกับค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับ แอปพลิเคชันต่างๆนะคะตรงนั้นก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษากศน.หรือประชาชนทั่วไปที่ต้องการที่จะเรียนออนไลน์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษาที่มหาลัยก็มาใช้บริการเหมือนกัน
มีความสุขมากๆเลยค่ะ บริบทของกศนคือ ทุกคนน่ารักประชาชนนักเรียนน่ารักมากๆเลยค่ะ มีความสุขมากที่ได้มาสอนคอมพิวเตอร์ และก็สอนกิจกรรมต่างๆ ของกศนค่ะ การจัดกิจกรรมต่างๆ เข้ากับชุมชนการบริการประชาชนบริการทุกระดับประทับใจเลยค่ะกศนของเราค่ะ มันจะมีเป็นคอร์สและก็ประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ มาใช้บริการได้ทุกช่วงวัยทุกคนเลยค่ะ เรายินดีให้บริการค่ะ พัฒนาการนะคะแล้วมันจะแบ่งเป็นแล้วแต่บุคคล บางคนก็ อาจจะมีพัฒนาการมาช้าบ้างเราก็ช่วยสอนช่วยอะไร บางคนก็มีพัฒนาการที่ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็มีค่ะ มองว่ามาถูกทางมากๆเลยค่ะ เพราะว่าความรู้ต่างๆในห้องสมุดสามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะมากเลยค่ะ
เรียนออนไลน์ค่ะ สามารถใช้ในการเรียนออนไลน์ได้ ส่งงาน คุณครูผ่านคอมพิวเตอร์ได้ทางออนไลน์ได้ค่ะ แล้วก็ สามารถพูดคุยกับเพื่อนผ่านการเรียนออนไลน์ได้ ก็ขอบคุณคุณครูแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนค่ะ ที่ทำให้เรามีคอมพิวเตอร์มี การเรียนรู้ที่พัฒนามากขึ้นค่ะ ขอบคุณผอ.แล้วก็ ขอบคุณคุณครูทุกคนค่ะ ที่ให้ความรู้กับเรา ขอบคุณค่ะ
เนื่องจากว่าห้องสมุดเราเปิดบริการทุกวันนะคะ เปิดบริการวันธรรมดาเนี่ยตั้งแต่9โมงเช้าถึง8 ถึง6โมงเย็นเสาร์อาทิตย์นี่9โมงถึง4โมงครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น จากห้องนี้ไปก็จะเป็นห้อง Master Studio เดี๋ยวเราจะพานำชมนะคะ จะเป็นห้องที่บันทึกรายการ และช่วงนี้จะขายดีเนื่องจากว่าหน่วยงานอื่นก็มาขอใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอน บันทึกรายการออกรายการ หรือไม่ก็จัดรายการวิทยุต่างๆนะคะ
จุดประสงค์หลักคือจุดประสงค์หลักคือการเป็นการถ่ายทอด บทเรียนออนไลน์ในสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็ ส่งเสริมด้านอาชีพแก่ประชาชนทั่วไปครับแล้วก็มีการให้บริการแก่หน่วยงานของภาครัฐบริการหน่วยงานอื่น เข้ามาใช้บริการห้อง Master Studio ในการประชาสัมพันธ์ เพราะเรากศน.มีความพร้อมด้านสถานที่และอุปกรณ์ครับ ทางกศน.ก็จะพัฒนาระบบและเนื้อหาสาระเพื่อถ่ายทอดให้กับนักศึกษาอย่างสูงสุดและประชาชนทั่วไป เพื่อให้รับข่าวสารด้านอาชีพ ด้านความรู้ต่างๆ ที่กศน.พร้อมจะถ่ายทอดทุกช่องทางครับ
คือก่อนหน้านี้เราเริ่มมาจากศูนย์นะครับผมแล้วก็จะมีครูด้านคอมพิวเตอร์ด้านการตลาดด้านอะไรช่วยรวบรวม ความคิดกันแล้วก็ช่วยค้นหาข้อมูลกันว่าสามารถทำยังไงได้ใช้โปรแกรมตัวไหนได้มีอุปกรณ์ตัวไหนได้ ซึ่งสามารถให้เรียนรู้ได้เข้ากับในช่วงนี้ใช่ไหมครับโควิดแล้วก็อนาคตของเราให้มันทันสมัยขึ้นแล้วก็ให้มันดูดีขึ้นไม่ล้าสมัยไปเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นนะพูดง่ายๆครับผมนักศึกษานักเรียนสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตอบจุดประสงค์ของนักเรียนของกศน.ด้วย อย่างเช่น นักเรียนทำงานไปด้วยพอว่างก็สามารถเปิดดูออนไลน์ย้อนหลังดูไปได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วก็ห้องถัดไปเราก็จะแบ่งให้กับเป็นห้อง1วัน1อาชีพ สร้างงานสร้างรายได้นะคะ1วัน1อาชีพตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.สุประชัยสกุลแก้ว ท่านผอ.เรวัตนะคะ ที่ให้งบประมาณมาส่วนหนึ่งก็คือเป็นค่าวัสดุสำหรับให้กับประชาชนที่อาจจะตกงานหรือว่าว่างงานจากสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็จะมาเรียนเป็นกลุ่มสนใจเราก็จะมีปฏิทินนะคะ แล้วก็วันนี้จะทำกระทงทอง อาทิตย์ถัดไปเราก็จะทำเค้กมีอะไรอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็กลุ่มสนใจก็จะเป็นประชาชนทั่วไปที่ว่างงานหรือแม่บ้าน ก็จะมาทำอยู่ตรงนี้ ห้องตรงนั้นซึ่งเป็นห้องที่ขายดีหน่อยนะคะ ขายดีห้องนั้น
ก็รู้สึกดีใจครับคืออย่างน้อยส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ได้เป็นส่วนเล็กๆที่ให้เขาได้มีอาชีพนะครับเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองนะครับได้ต่อยอด เราก็ได้แค่แนะแนวนะครับส่วนสิ่งที่เขาจะไปต่อหรือไม่ต่อเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ แรงกำลังของเขาอีกทีหนึ่งแต่นะครับทางกศน.ของเราเนี่ยจุดประสงค์หลักๆเลยของเราก็คือต้องการให้ผู้เรียนเนี่ยได้นำความรู้ที่เราถ่ายทอดไปต่อยอดต่อนะครับเราก็เลยเลือกที่จะสอนในวิชาที่มีต้นทุนต่ำนะครับหาใช้อุปกรณ์ได้ในครัวเรือนในการทำนะครับนานๆสักครั้งหนึ่งอาจจะมีอุปกรณ์ใหญ่ๆอย่างเตาอบเครื่องตีแป้งเนี่ยนานๆสักครั้งหนึ่งก็คือจำพวกของเบเกอรี่นะครับแต่ถ้าเป็นขนมไทยทั่วไปเนี่ยที่เราสามารถหาอุปกรณ์ได้ในครัวเรือนเราก็จะสอนแล้วก็ถ่ายทอดเพื่อจะให้เขาประกอบอาชีพได้ครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับผู้ที่สนใจนะครับหรือว่า แรงทรัพย์น้อยนะครับแล้วก็มีเวลาว่างนะครับที่จะเรียนรู้กับเราก็อยากให้มานะครับมาในที่นี่เรียนฟรีครับไม่มีค่าเสียใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับได้ทั้งความรู้ได้ทั้งของกินอร่อยๆและได้นำกลับไปสร้างรายได้กับตัวเองและครอบครัวอีกครับ
อยากจะเชิญชวนแนะนำว่าศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co Learning Space โดยห้องสมุดประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่คะยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านที่แวะเวียนมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แล้วก็แวะมาที่ได้เลยเรามีข้อมูลที่หลากหลายแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนประชาสัมพันธ์นอกจากมาเที่ยวห้องสมุดแล้วก็เราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายนะคะ
การเดินผ่านก็เอ๊ะเห็นห้องสมุดเอ๊ะเราเป็นนักอ่านอยู่กรุงเทพอยู่นะก็เลยเดินเข้ามา มันอ่านแล้วมันมีความสุขแล้วก็มันมีจินตนาการหลายเรื่องทั้งประวัติศาสตร์อะไรแล้วทำให้เรามีความรู้เยอะ ลองเข้ามาอ่านนะครับจะสนุกเพลิดเพลิน เดี๋ยวนี้ ห้องสมุดทันสมัยมันมีคอมพิวเตอร์อะไร พวกเด็กน่าจะชอบเชิญครับห้องสมุดมีทัศนาการที่น่าอ่านหนังสือเยอะแยะมีที่เล่นอินเทอร์เน็ตพร้อม เชิญเลยครับสนุกมาก
ผมเห็นเขาบอกว่าเดินเข้ามาแล้วก็มาเล่นที่นี่มาอ่านหนังสือแล้วก็มาเล่นคอมด้วยครับมาหาความรู้ครับ ได้ความเพลิดเพลินแล้วก็ความสนุกครับใครที่เคยไม่เข้าห้องสมุดให้มานะห้องสมุดนี้สนุกครับ แล้วก็มีความเพลิดเพลินอย่างอื่นด้วยนะครับ
หลังจากรับผิดชอบกศน.ตำบลเสร็จอะค่ะแล้วก็มาร่วมกิจกรรมที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะช่วยจัดกิจกรรมให้กับน้องๆเหมือนอย่างช่วงตอนนี้ค่ะ ช่วงโควิดน้องๆเขาก็จะเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะแล้วบางส่วน พ่อแม่เขาอาจจะไม่มีเวลาว่างสักเท่าไหร่ก็มาร่วมกิจกรรมที่นี่คุณครูก็อาจจะเป็นพี่เลี้ยงสอนน้องร่วมกิจกรรมเล็กๆน้อยๆค่ะเพื่อไม่ให้น้องเขาเครียดได้คลายเครียดในเรื่องของกิจกรรมของในส่วนของโรงเรียนนะคะแล้วก็เสริมทักษะการคิดอาจจะ ทายคำถามบ้างหรือว่าถ้าเป็นน้องเล็กๆเป็นเด็กเล็ก 5-6 ขวบแบบนี้ค่ะอาจจะเป็นกิจกรรมระบายสีหรือว่าการฝึกทักษะอ่านเขียนนะคะ ค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่สอนน้องแบบประมาณนี้ค่ะถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่ว่ามันคุ้มกับความสุขที่ได้มาแล้วก็ สุดท้ายก็คือ อิ่มใจอิ่มบุญทุกๆคนนะคะค่ะ
อยากบอกประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชว่านะครับกศน. จังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับทุกสถานศึกษาทุกกศน.จะเป็นมิตรกับประชาชนและเป็นผู้ที่ว่าเป็นผู้ให้ตลอดนะครับท่านต้องการอะไรต้องการเรียนรู้อะไรต้องการพัฒนาอย่างไรต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดขออย่างเดียวคือท่านมาแจ้งความประสงค์และรับบริการจากกศน.เรามีกิจกรรมหลากหลายเรามี ทุกบริการอย่าง ต่อเนื่องนะครับ